ฮอตเกินต้านส่องดาราหนุ่มสุดปังจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เริ่มกันที่นักแสดงหนุ่มมิวศุภศิษฏ์จงชีวีวัฒน์กับกลัฟคณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์แม้จะแยกย้ายกันไปทำตามฝันแต่แฟนคลับของสองหนุ่มยังคงตามส่งกำลังใจให้ตลอดและพร้อมใจกันแชร์โมเมนต์ดีๆที่ทั้งคู่ทำงานด้วยกันและก้าวมาด้วยกันค่ะบอกเลยว่าทุกโมเมนต์ที่แฟนๆเอามาแชร์ลงทวิตเตอร์ยังสดใสและก็น่ารักทั้งคู่นะคะซึ่งมิวก็ยังคงเดินหน้าทำงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังทั้งงานเพลงและก็ซีรีส์และก็ถ่ายละครส่วนกราฟนั้นเพิ่งเปิดตัวได้เล่นละครดวงใจเทวพรหมของช่อง 3 บอกเลยว่าฮอตและก็ปังทั้งคู่เลยทีเดียวค่ะและแฟนๆก็ยังรอคอยให้ทั้งคู่กลับมาร่วมงานกันอีกนะคะซึ่งในทุกวันพฤหัสบดีแฮชแท็กของทั้งคู่จะติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตลอดค่ะซึ่งล่าสุดเป็นแฮชแท็ก Sweet Day with Mew Gulf ทะยานขึ้นเทรนด์อันดับ1ไปแล้วล่ะค่ะ มาต่อที่หนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอารีน่าจะยิ้มปลื้มนะคะเมื่อแฟนๆส่งกำลังใจผ่านทวิตเตอร์จนฮอตติดเทรนด์อันดับหนึ่งในแฮชแท็กส่งกำลังใจให้ไบรท์หลังจากทำงานทุกวันและวันหนึ่งก็มีหลายที่อีกด้วยละค่ะฮอตจนแฟนๆขอให้มีเวลาพักผ่อนและส่งกำลังใจให้คลายเหนื่อยแบบนี้รับรองว่าไบรท์ต้องสดชื่นแน่นอน ถัดมาที่นักแสดงหนุ่มโอมภวัตจิตสว่างดีค่ะที่มีวันเกิดตรงกับวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาและแน่นอนว่าเหล่าแฟนคลับที่น่ารักพร้อมใจกันอวยพรวันเกิดของหนุ่มโอมกันสนั่นทวิตเตอร์ทีเดียวทำเอาแฮชแท็ก Happy Om Day 22 ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะนอกจากนี้แฟนๆจะเผยภาพโปรเจกต์ต่างๆที่รวมใจทำให้หนุ่มโอมอีกด้วยนะคะถือว่าเป็นนักแสดงหนุ่มวัยรุ่นที่มาแรงอีกคนในตอนนี้ มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มฮอตค่ะวินเมธวินนะคะนอกจากงานในวงการบันเทิงเจ้าตัวก็ยังมีธุรกิจของตัวเองที่ต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นไอศครีมเวราโตและก็มาการองโซรี่ค่ะซึ่งเป็นของกินที่หนุ่มวินชื่นชอบจนผุดไอเดียเป็นธุรกิจนั่นเองล่าสุดนะคะแฟนๆก็ส่งกำลังใจให้หนุ่มวินผ่านแฮชแท็ก Soric Vareto Pop Up Store จนติดเทรนด์อันดับหนึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้ไปเปิด Pop Up Store Sori และ Vareto ที่ห้างสรรพสินค้า M Quartier M Floor ตรงข้ามกับ Tory Burch ค่ะระหว่างวันที่ 18 มีนาคมไปจนถึง 3 เมษายนงานนี้ใครอยากลิ้มชิมรสแวะไปอุดหนุนกันได้เลยนะคะสมกับเป็นหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงที่ขยันทำงานจริงๆค่ะมาปิดท้ายที่วอวนรัตน์รัศมีรัตน์ค่ะนักแสดงดาวรุ่งชายสุดฮอตขวัญใจแฟนๆคู่จิ้นของหยิ่นอนันต์หว่องที่ต้องบอกว่าโด่งดังทั้งคู่และยอดติดตาม IG ของวอนั้นแตะที่ 1.9 ล้านแล้วนะคะลุ้นว่าจะแตะ 2 ล้านวันไหนกันนะ แฟนๆเข้ามาร่วมยินดีกับหนุ่มวอจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ของวันนี้ค่ะ ซึ่งแฮชแท็กล้านเก้าเต้าน้องวอพุ่งขึ้นเทรนด์ไปเรียบร้อยค่ะ อีกทั้งแจกความสดใสและก็น่ารักลงไอจีบ่อยๆ ทำให้แฟนๆได้ติดตามรอยยิ้ม และโซเชียลของวอพุ่งทุกทางเลยทีเดียวค่ะ กองเชียร์แน่นเบอร์นี้รับประกันไม่กี่วันแตะ 2 ล้านแน่นอนนะคะ กองเชียร์ happy พร้อม support หนุ่มวอแน่นทวิตเลยทีเดียวค่ะ